สวัสดีค่ะ พบกับพี่กี้นะคะ วันนี้พี่กี้จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เล่น TikTok แล้วได้อะไร จากความในใจของคนวัย 50 อย่างพี่กี้นะคะ พี่กี้เข้ามาสู่ TikTok นะคะ ในช่วงของโควิด รอบแรกปีที่แล้วนะคะ เมษายน 2563 จำแม่นเลยค่ะ เข้ามาก็แบบงงๆนะคะ มาจนถึงวันนี้รู้สึกว่า TikTok ให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือให้ความสนุกค่ะ ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน คลายเครียด เข้ามาแล้วก็ได้รอยยิ้มทุกครั้งนะคะ เสพคอนเทนต์ที่เรื่องราวเบาสมอง เราก็ได้ผ่อนคลาย มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ใครที่เคยเข้าไปก็จะรู้ดีนะคะ หลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ เนื้อหาใน TikTok มันเป็นอะไรที่ไร้สาระหรือเปล่า เราสามารถกดไม่สนใจในเนื้อหานั้นได้นะคะ TikTok ก็จะนำส่งคลิปคอนเทนต์ที่เราสนใจนะ เราบอก TikTok ว่าเราชอบอะไร เดี๋ยวเขานำส่งมาให้เราเอง คล้ายๆกับ YouTube เนี่ยแหละค่ะ แพลตฟอร์มเรียกว่าระบบ AI เขายอดเยี่ยมมากๆนะคะข้อ 1 ผ่านไปแล้วนะ สนุกสนานคลายเครียดค่ะ ต่อมาสิ่งที่พี่กี้ได้ก็คือรู้สึกว่าข้อ 2 ได้ความ ทันสมัยทันกระแส เพราะใน TikTok เนี่ยเขาชอบอะไร in trend นะคะ อะไรมาใหม่ อะไรเป็นกระแส เป็นที่นิยมเนี่ย ก็จะเร็วมากเลยใน TikTok นะคะ จะเป็นข่าวใหม่ เราก็จะรู้ก่อนค่อนข้างนะคะ เพลงใหม่อะไรฮิตเนี่ย ก็จะรู้ใน TikTok ก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกลายเป็นคนทันสมัยขึ้นมาประมาณนั้นนะคะ ส่วนข้อ 3 ค่ะ พี่กี้คิดว่านะคะ ข้อ 3 เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะว่า เวลาเราต้องมาทำคลิปเล่นๆ หรือแม้กระทั่งเล่นๆเนี่ย เราก็จะต้องคิดว่า เอ๊ะ คลิปนี้จะทำยังไงดี ใช้เอฟเฟกต์อะไร ใช้เพลงอะไร มันเหมือนว่า เราได้ใช้สมองเรามากขึ้นนะ มีความคิดสร้างสรรค์นะ creativity โอ้ มากมายเลยนะคะ ก็ในวัย 50 ก็รู้สึกว่าเพลิดเพลิน ได้ใช้สมองมากขึ้นนะ มีความสนุกอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนข้อ 4 นะ ก็ได้สังคมนะคะ พี่กี้เข้ามาใน TikTok เนี่ยคือ จากไม่มีคนรู้จักเลย เพราะว่าเข้ามาคนเดียว ไม่ได้บอกเพื่อนด้วยนะ มาแบบคนเดียวเดี่ยวๆเลย จากศูนย์ผู้ติดตามเนี่ย มาวันนี้ 110,000 กว่าคน เกือบ 120,000 คนแล้วเนี่ย คือจริงๆอ่ะก็จะมีเพื่อนสนิทใน TikTok เนี่ยนะคะ ที่น่ารักน่ารักเนี่ย เป็นคนจริงๆเลยนะ เป็น community เป็นสังคมเล็กๆเนี่ย เพื่อนก็น่ารักนะคะ เราสามารถเลือกเพื่อนได้ ไม่ต้องกลัวนะ บางคนบอกว่า เฮ้ย จะมีคนไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราป้องกันได้ เราเลือกแต่คนที่เราอยากจะคบได้ ก็เป็นสังคมที่โอเคเลยนะ ถ้าเรา พิจารณาเลือกเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนคนแรกๆใน TikTok ของพี่กี้อ่ะ ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันนี้เลย น่ารัก เป็นพี่สาว เป็นน้องสาวกันทุกคนนะคะ นี่แหละคือสังคมดีๆที่ได้มา ต่อมา ข้อ 5 นะคะ ที่ได้ก็คือรู้สึกว่าได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ก็คือว่าจากเริ่มต้นเนี่ยเข้าไปเสพคอนเทนต์ คือเป็นผู้ชมอย่างเดียว แต่มาวันนี้พี่กี้พัฒนาตัวเองนะคะ มาเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ ก็คือเป็น TikTok Creator ด้วยนะคะ ก็ เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามรอชมคอนเทนต์ของเรา รอชมคลิปของเรา เพราะคลิปของเราเนี่ยช่วย แก้ปัญหาให้ผู้คนได้ เขาก็จะมาขอบคุณเรานะคะ คลิปเก่าๆก็ยังถูกดันขึ้นมา พี่กี้มีคลิปที่มียอดล้านวิว 2 ล้านวิวนะคะ แล้วก็หลักหลายแสนวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายคลิปอยู่นะคะ ก็ดีใจที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ มันทำให้เรายิ่งต้องเค้นศักยภาพของเราออกมานะ แล้วก็ เอ๊ะ เราจะทำคลิปอะไรดีที่จะช่วยเหลือผู้คนแบบเนี้ยค่ะ พี่กี้ ชอบในข้อนี้มากเลย คือคนเราทุกคนเนี่ย มีของมีศักยภาพแต่เราไม่รู้นะคะ แต่พี่กี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าไปในโลก TikTok แล้วทำให้รู้สึกว่า เอ้ย เรามี ความสามารถพิเศษตรงนี้อยู่นี่นาประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือข้อ 5 เนาะ ต่อมาข้อสุดท้ายละกันค่ะ ข้อ 6 แล้วนะ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าประโยชน์ที่ได้ก็คือโอกาสดีๆเข้ามาหาพี่กี้มากมายทีเดียวนะคะ ไม่น่าเชื่อก็อาจจะเป็นเช่นว่า มี สปอนเซอร์นะคะ หรือว่าทางบริษัทเนี่ยก็มีติดต่อมานะคะ ประปรายนะ ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะ เขาก็มาทาบทามให้เราเนี่ยมาช่วยรีวิวผลิตภัณฑ์ดิจิทัลของเขาไหมนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์โอเคเลยนะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม ที่วางจำหน่ายสินค้าเนี่ยเขาก็อยากให้เรารีวิวสินค้าก็มีนะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันใหม่เนี่ยเขาก็อยากให้เราเนี่ยเข้าไปทำคอนเทนต์นะคะ เหมือนสอนคนแบบเนี้ยเขาก็ติดต่อเรามาเนี่ย ถ้าเราไม่เอาตัวเราเข้ามาในโลกออนไลน์ เข้ามาในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยก็จะไม่มีคนรู้จักเราเลยนะคะ นี่คือประโยชน์ที่พี่กี้มองว่า มันมากนะสำหรับคนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย พี่กี้สามารถเปิดคลาส เปิดคอร์สออนไลน์นะคะ สอนมือใหม่ป้ายแดงสำหรับการเล่น TikTok นะคะ ก็คือคอร์ส How to TikTok มือใหม่ป้ายแดงนะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดรับนะคะ นักเรียนก็เข้ามาหลายสิบคนแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะแอบขายคอร์สนะ ไม่ใช่หรอก คือจะบอกว่านี่แหละคือประโยชน์ที่ได้ ใครจะรู้ว่าคนธรรมดาอย่างเราเนี่ย วันหนึ่งเราจะมาเปิดคอร์สออนไลน์ แล้วก็มีนักเรียนเนี่ยมาขอบคุณเราทุกวันเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นความสุขใจ พี่กี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้เอาไป 6 ข้อก่อนแล้วกันนะ ประโยชน์ที่ได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ก็จะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้ไป แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจว่าจากไม่สนใจ TikTok เนี่ยอาจจะเริ่มสนใจบ้าง ก็สามารถไปกดติดตามช่อง TikTok พี่กี้ได้ชื่อครูพี่กี้นะคะ TikTok Coach ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ใน YouTube เนี่ยพี่กี้ก็ตั้งใจเหมือนกันนะ จะเอาสิ่งดีๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆใน YouTube นะคะ พี่กี้ก็รัก YouTube เช่นเดียวกัน เพราะว่า เป็นแพลตฟอร์มที่พี่กี้อยู่มาก่อน แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะ รัก YouTube นะ รักทุกคน รักไปหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกโซเชียลมีเดียดีกว่า พี่กี้มองว่า เราในยุคนี้นะคะ แพลตฟอร์มอาจจะมามาไปไป แต่ตัวเราเนี่ย ถ้าเรามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ย คนจดจำเราแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะไปแพลตฟอร์มไหนเนี่ย เขาก็จะตามเราไปนะคะ ถ้าเราได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้คน ผู้คนจดจำเรา แล้วเขารักเราแล้ว ไม่ว่าเราไปไหนเนี่ย branding ของเรานี่แหละ จะนำพาลูกค้า ผู้ติดตามตามเราไป เพราะว่าเราได้ให้สิ่งดีๆกับเขานั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงวันตอนนี้นะคะ อาจจะยาวไปหน่อยนะคลิปนี้ แต่ออกมาจากใจไม่ตัดต่อเลยนะ เอาเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ